ด้วยค่ะ
เสียงปรบมือด้วยครับ
พระอภัยมณีอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรจนมีบุตรชายหน้าตาเหมือนพระบิดา พระบิดามีความรักใคร่เลี้ยงดูมาจนอายุได้แปดปี จึงให้ชื่อว่าสินสมุทร วันหนึ่ง นางผีเสื้อต้องลาครอบครัวออกไปหาอาหาร จึงได้สั่งเสียกับพระสวามีและลูกรักว่า พี่ชาย วันนี้ ฉันจะออกไปหาอาหาร ลูกรักจะอย่าไปเที่ยวเล่นซนนะ เข้าใจไหม พี่ชาย ดูแลลูกด้วยนะ ฮะแม่ฮะฮะแม่
เออลูก ลูกว่ากลิ่นปากพ่อเป็นไงบ้าง
ไหนพ่อพ่อเอาปากนะเอาปากนะโอ้พ่อไม่ไหวแล้วพ่อพ่อแปรงฟันด่วนเลยแปรงฟันด่วนเลยนะ พ่อไปแปรงฟันเลย
เอา เอาเอาจริงเหรอลูก เออแม่ก็บอกพ่อหลายรอบแล้วลูกเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปแปรงฟันก่อนนะลูกอย่าไปเดินเล่นที่ไหนนะลูก
ฮะพ่อฮะ
บ๊ายบาย
ฮะฮะพ่อฮะ ด้วยความที่สินสมุทรเป็นเด็กอายุแปดขวบกำลังซนก็ได้วิ่งเล่นในถ้ำจนบังเอิญไปพบกับหินที่ปิดปากถ้ำไว้ เอ๊ะอะไรอ่ะ ก็อะไรอ่ะก็อะไรอ่ะ จึงได้ลองผลักออกดูฮึบ เย่ หู อะไรอ่ะ มีทะเลและทะเลมีทะเลและป่าไม้ที่กว้างใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ตื่นตาตื่นใจออกไปว่ายน้ำเล่น เอ๊ะ อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรจิ๊บจิ๊บจิ๊บตัวอะไรฮะตัวอะไรฮะเอากลับไปให้พ่อดูดีกว่า พ่อฮะพ่อฮะพ่อพ่อฮะ
อะไรลูก
พ่อพ่อดูพ่อดูตัวอะไรพ่อดูตัวอะไร
ตัวอะไร นี่เจ้าออกไปเล่นซนใช่ไหมเนี่ย
นิด
เจ้า
นิดนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
เจ้ารู้ไหมว่าถ้าแม่เจ้ารู้อ่ะแม่จะคิดว่าเจ้ากับพ่ออ่ะจะพากันหนีแล้วเราสองคนจะตายกันหมดเจ้ารู้ไหม
จริงเหรอคะพ่อจริงเหรอคะพ่อ
แม่ของเจ้าเขาเป็นเชื้อผีเสื้อสมุทร ขึ้นไปฉุดฉวยบิดาลงมาได้ จึงกำเนิดเกิดกายสายสุดใจ จนเจ้าได้แปดปีเท่านี้แล้ว ให้เปิดปากดูคูหาถ้าเขาเห็น ตายหรือเป็นว่าไม่ถูกเลยลูกแก้ว แม้นสินสมุทรสุดสว่างพ่อคลาดแคล้ว ไม่รอดแล้วปิตุลมก็คงตาย
ปิตุลได้ทราบความก็เสียใจเมื่อฟังแล้วได้อ้อนวอนให้พระอภัยมณีปล่อยตนไป
โอ้ย ปล่อยข้าไปเถิด ท่านข้าแก่แล้ว ข้าสัญญาว่าข้าจะพาท่านหลบหนี ไปหาท่านโยคีที่เกาะแก้วพิสดารแต่มันต้องใช้เวลาเดินทางถึงเจ็ดวัน ท่านต้องหลอกอุบายลวงนางผีเสื้อ จะได้มีเวลาหนีทัน
พ่อฮะพ่อฮะเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาสับประหลาดไปเก็บพ่อฮะพ่อฮะเอาสับประหลาดไปเก็บ
โอเคลูกไปทางไหนแล้วลูก
ตกค่ำนางผีเสื้อสมุทรได้กลับออกมาจากหาอาหาร เด็ดพี่ เด็ดพี่อยู่ไหนคะ เด็ดพี่ น้องกลับมาแล้วน่ะ
โอ้ยอยู่นี่น้องพี่อยู่นี่
เด็ดพี่ น้องเหนื่อยมากเลยเพคะมาบรรทมกันเถอะเพคะ ตกกลางคืนนางผีเสื้อสมุทรฝันร้ายว่ามีเทวดามาควักลูกตานางออกไป จึงเช้าขึ้นมาจึงได้รีบเล่าให้พระอภัยมณีฟัง เด็ดพี่เด็ดพี่ตื่นเพคะเด็ดพี่ตื่น
มีอะไรเหรอ
เมื่อคืนน้องฝันร้ายเพคะ
โอ้โอเคดีนะฝันฝันว่าอะไรเหรอ
น้องฝันว่ามีเทวดามาควักลูกตาน้องไปน้องกลัวเหลือเกินเพคะพี่อภัยค่ะ
ฮะ น้องพี่ ฝันของน้องช่างโชคร้ายเหลือเกิน มีเพียงทางเดียวเท่านั้น น้องจะต้องไปสะเดาะเคราะห์บำเพ็ญศีลภาวนาบนเขา และกินเนื้อสัตว์เป็นเวลาสามวัน เข้าใจตรงกันนะน้อง
เพคะ สินสมุทรได้ยินพ่อพูดเช่นนี้แล้วก็รู้สึกสุดสงสารแม่โดยรู้แน่แท้ว่าพระบิดาจะพาหนี
โธ่สินสมุทรลูกพ่อ จะตามแม่ขึ้นเขาไปทำไม อยู่เป่าปี่ยาวๆกับพ่อดีกว่า
นางผีเสื้อสมุทรจึงได้สั่งลาครอบครัว พี่ชาย ฉันจะไปบำเพ็ญเพียรสามวัน พี่ต้องดูแลลูกนะ ฉันก็ไม่มีอะไรมาก บอกรักครอบครัว รักมากมีน้ำใจ ด้วย บาย เมื่อนางอยากได้บำเพ็ญบำเพ็ญเพียรแล้ว พระอภัยมณีและสินสมุทรก็หนีไปกับครอบครัวเมือก
มีครั้งหนึ่ง แอบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอเพียงผ่อนคลาย หยุดฟังเพลงอาจจะนอนไม่ได้ มันเป็นสักครั้ง
พอเดินทางครบสามวัน นางผีเสื้อสมุทรกลับมายังถ้ำ เด็ดพี่ น้องกลับมาแล้วไหมคะ ลูกรักอยู่ไหนน่ะ กลับมาแล้วคิดถึงฉันไหมน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ซ่อนแอบเหรอ ฉันไม่สนุกแล้วนะ ฉันบอกให้ออกมา นี่พวกเธอเห็นกันไหม อยู่ไหน ฉันโมโหแล้วนะ นางผีเสื้อสมุทรโมโหมากจึงได้เรียกผู้ผีออกมาถามไถ่ โอ้ เจ้า เจ้าเห็นพระสวามีกับลูกของข้าไหม เห็นสิ อยู่ไหน บอกข้ามาเดี๋ยวนี้นะ พระอภัยมณีของเจ้าหนีตามครอบครัวเงือกไปแล้วแหละ ไม่จริง ไม่จริง นางผีเสื้อสมุทรโมโหมากจึงได้เนรมิตร่างกลายเป็นนางยักษ์หมูขี เมื่อนางผีเสื้อสมุทรได้ทราบแล้วว่าพระอภัยมณีหนีตามไปกับครอบครัวเงือกจึงได้เดินทางออกตามหา ทันภายในเวลาสามวัน เมื่อพบครอบครัวเงือกแล้ว นางผีเสื้อสมุทรก็ได้โมโหมาก เจ้า คืนพระสวามีและลูกของข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่
ข้าบอกให้คืนมาเจ้าจะลองดีใช่ไหม
ไม่
สินสมุทรเห็นท่าไม่ดีจึงรีบออกมาห้ามปรามพระมารดาเพื่อให้พระบิดากับเงือกสาวได้หนีไปยังเกาะแก้วพิสดาร ใครอะใครอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ข้าเป็นแม่ของเจ้านะ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่หนูแม่หนูไม่ใช่แบบนี้แม่หนูไม่ใช่แบบนี้ ข้าเป็นแม่ของเจ้าเจ้าต้องเชื่อฟังข้า หลังจากที่ได้ล่องเรือกันอยู่นานสินสมุทรจึงรีบว่ายน้ำหนีไป เหลือแต่เงือกเฒ่าและ และภรรยาเอาไว้ เจ้าอย่ามาขวางทางข้านะ
ไม่ ข้าจะขวางทางเจ้า
เจ้าอยากจะลองดีใช่ไหมข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายเสียบัดนี้ นางผีเสื้อสมุทรจึงได้อ่านพระเวทส่องพระหาพระอภัยมณี ดำริพางนางมารอ่านพระเวท ให้ส่องเนตรโชติช่วงดังดวงแก้ว แลเขม้นเห็นไปไวแววแวว อยู่โน่นแล้วลุยตามโครงครามไป นางผีเสื้อสมุทรได้ปลิดชีพสองผัวเมีย เงือกชราได้ถูกฆ่าตายในขณะนั้น สินสมุทรและพระอภัยมณีและเงือกสาวได้ไปถึงยังเกาะแก้วพิสดารเรียบร้อยแล้ว เมื่อนางยักษ์เดินทางไปถึงพระโยคีจึงได้เสกทรายปอกกั้นเกาะไว้เพื่อไม่ให้นางผีเสื้อสมุทรเข้ามาได้
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปาติยาอปาติเทเท อปาติ
พี่อภัยมณี ได้โปรดกลับมาอยู่กับน้องเถอะ น้องจะขอติดตามพี่ไปจนชั่วชีวิต อย่าได้ตัดรอนความรักของน้องเลยได้โปรด
เราเป็นคนละเผ่าพันธุ์เดียวกันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกขอให้น้องตัดใจจากพี่เสียเถิด ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้พบกันใหม่อย่าได้คาดแคล้วกันเหมือนชาตินี้อีกเลย
หากพี่ไม่เห็นใจน้องน้องก็จะขอลาตายแต่ตรงนี้ ให้พี่ลงมากลางน้ำนี้ก่อนเถิดน้องจะให้มนต์วิเศษ สิสมุทร สิสมุทรลูกแม่ ลงมาด้วยกันกับพ่อเจ้าเถิดก่อนที่แม่จะขอลาตาย แม่หา ลูกรู้ว่าแม่รักลูกลูกจะไม่ลืมคุณบุญคุณแม่หรอกถึงตัวจะไกลถึงใจผูกพันแม่อย่าโกรธลูกเลยนะฮะแม่กลับไปอยู่ถ้ำเสียเถิด พระโยคีได้ออกมาพูดจาปลอบโยนให้โอวาทนางผีเสื้อ
ฝ่ายโยคีมียศพจนาถ ให้โอวาทนางยักษ์ไม่หักหาญ จงตัดบ่วงห่วงใยอา ลาน อย่าปองผลาญลูกผัวของตัวเลย ทั้งนี้เพราะเคราะห์กรรมทำให้วุ่น จึงสิ้นบุญวาสนาสีกาเอ๋ย
แต่นางผีเสื้อก็ไม่ฟังและยังโกรธต่อว่าด่าทอพระโยคีด้วยคำหยาบต่างๆนานารวมไปถึงนางเงือกสาว
ฉันก็รักของฉันเข้าใจไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้ว่าเจ็บเพียงไหน ใจจากเธอ ฉันรักของฉันเข้าใจไหม เธอมีสิทธิ์อะไร ใจฉันรักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
นางผีเสื้อได้ชี้หน้าด่าพระโยคี ว่า เจ้าจะมายุ่งเรื่องผัวเมียคนอื่นทำไม เจ้ามายุ่งอะไรด้วยเจ้าอยากจะลองดีใช่ไหม ในเมื่อไม่มีใครอยู่ข้างนางยักษ์เลยสักคนแม้แต่พระโยคี เมื่อถูกต่อว่าก็ชักจะโกรธเหมือนกันจึงใช้อำนาจปกป้องพระอภัยมณีเต็มที่โดยการเสกทรายขว้างเข้าไปนั้นเป็นดังลูกปืนยิงยักษ์เจ็บปวดไปหมด นางผีเสื้อกลัวจนตัวสั่นงันงกจึงหลบออกไป
พระโยคีชี้หน้าว่าโอเม ยังโวเววุ่นวายอีตายโหง เพราะห่วงผัวมัวเมาเฝ้าตะโกง ว่ากูโกงมึงก็ตกนรกเอง อียักษาตาโตโมโหมาก รูปก็กากปากก็เปราะไม่เหมาะเหม็ง นมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตง ผัวของเองเขาระอาไม่น่าชม จึงหนีมาอาศัยกูให้อยู่ มิใช่กูรู้เห็นเท่าเส้นผม มาตีชาว่ากูผิดในกิจกรง จะให้สมน้ำหน้าสาแก่ใจ แล้วเสกทรายปลายขว้างมากลางคืน ดังลูกปืนยิงยักษ์ให้หลักใส ผีเสื้อกลัวตัวสั่นเพียงบรรลัย ก็หลบไปตามบนชนทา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 น
นางผีเสื้อสมุทรจะต่อสู้เพื่อความรักได้ยังไงในเมื่อใครๆก็ต่างมองว่าผิดเมื่อมาถึงตอนนี้น่าจะได้ข้อคิดว่าหากจะคิดสานต่ ความรักด้วยอำนาจและความโกรธหาประโยชน์ไม่ได้ และความรักที่ไม่สมัครใจพร้อมกันทั้งสองฝ่าย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เมื่อถึงโอกาสอำนวย การพลัดพรากก็จะขึ้น
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ห้องหกทับสองด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมครับ
เมื่อกี้น้องๆนี่ตั้งหน้าตาดูเลย
ใช่แล้วครับลำดับต่อไปครับขอ เรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญท่านรองสุวัสดิ์ชัยพลกลาง